น้องไปมาเร็ว ก็มา
น้องแทมเอาให้ลิหลินบ้างแลลูก
ไม่ได้
อย่าเสียงดังได้ไหม
ทำตัว
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่
ดูเครื่องบินบินแล้วเนาะ
ไม่บิน
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่อิ๋วไม่ซื้อขนมให้กินอีกนะ
ไม่บินแล้ว
ไม่กินแล้วเหรอ อันนั้นเอาแค่นั้นเหรอ
มันบอกเครื่องบินไม่บินแล้ว
น้องแทมอย่าดื้อเลยลูกเดี๋ยวไม่เอาฟิชโชในบ้านให้กินนะ
นี่ ลุงต้นมาลุงต้นจะกลับบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวส่งสวัสดีครับลุงต้นด้วยนะ
แม่ อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อ อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อ ทำไมแทม แม่ก็เอาให้มันจะเอาอะไร
นู่นดูอะไรนู่นเขาปลูกต้นไม้กันเห็นไหม ต้นไม้อะไรเนาะต้นอะไรนี่ มีปลาด้วยมีแพะด้วยเห็นไหม เห็นไหม
อย่าเสียงดังอิ๋วไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยว
อิ๋วไลฟ์สดอยู่แป๊บหนึ่ง
จะรถไปไหน
รู้สึกว่าอยู่บนโต๊ะ ตรงทีวีอะนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนนุช สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ของตั้งโต๊ะแล้วนะ
ก็เอาเบบี้ขึ้นไป
ตั้งโต๊ะแล้วนะ
เอาถุงขึ้นรถด้วย
กี่โมงแล้วเนี่ย
นั่น
ตั้งโต๊ะแล้วหิว
กระสอบก็มีด้วยนะ
ของ
ก็เอาเบบี้ขึ้นรถไป
อ่ะหิวเอากระสอบขึ้นแล้วกัน
เอาสอบอะไรเอาไปไหน
ไปบ้าน
เอาไปไหน
เอาไปบ้าน เอาไปให้
โอเคโอเค
ต้ม
เข้าใจละ
ไปน้องกลับบ้านไหน กลับบ้านหายาย่าแล้วเหรอลูก
เอาลี่หลิงขึ้นรถดิ
น้อง
ก็ไป
เขาทำผมอยู่
ร้องอีกเนี่ย
ไม่รักแล้วเขาไปแล้วเขากลับบ้านแล้วเขาไม่อยู่กับเธอแล้ว
น้องแทมอย่าทำให้บ้านรกนะ
เดี๋ยวแม่จะเก็บอยู่ น่าจะกวาดให้แล้ว
น้องแทมอย่ากินขนมในบ้านนะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าน้องแทมกินขนมในบ้านแล้วหกอ่ะ ลำบากเลยนะ
เราต้องกินขนม
ไม่ต้องออกไป
น้องแทมไม่ต้องออก
นี่มันแกะตัวจ้างเลยไอ้นี่ ไม่บอกเลย มาม่าบอกว่าไม่ให้ออกไป มานี่ยาแกะให้มาแกะให้
อิวอัดวิดีโออยู่นะแม่อย่าเสียงดัง <laughs> แม่ป้อยมันตาช่างมัน
มันไม่ฟังพูดนี่
ไป ย่าไปข้างนอกกันดีกว่าไปปล่อยน้องแทมไว้บ้านคนเดียวแหละให้อยู่กับซอมบี้ดีกว่า
ไป อยู่กับซอมบี้นี่แหละ มันไม่ฟังไม่ถูกไม่รู้
ถ้าน้องแทมไม่รู้เรื่องนะเดี๋ยวป้าพาย่ากลับนะ เดี๋ยวป้าอิ๋วพาย่ากลับนะ ถ้าน้องแทมร้องเสียงดังอ่ะป้าไม่ชอบเด็กร้องไห้เสียงดังเข้าใจหรือเปล่า เออถ้าพูดฟังรู้เรื่องก็โอเคหน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนมน ฝนตกไหมเธอ แม่สบายดีไหม
ผิวเดี๋ยวเอาเสื้อมาให้เขาหน่อยดิ
เสื้ออะไร
เสื้อที่จะซักข้างในอ่ะที่วางอยู่บนเตียงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาออกไปเดี๋ยว
มาด้วยนะเสื้อสีดำมีตัวเดียว
อีกสามช่ออีกสามช่อเดี๋ยวเสร็จละ
เร็ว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 
ไปรอหน้าบ้านเลย สบายดีค่ะเออดีแล้วเพื่อนก็สบายดีฝนตกทุกวันเลยที่เนี่ยเหมือนกันน้ำท่วมไหมล่ะ ไปข้างนอก สวยทุกวันเองแต่งสวยทุกวัน โทรแม่อยู่ถึงสิ้นเดือนใช่ไหม
อืม
เราจะอิ่วไปส่งชุมพรใช่ปะล่ะ
อืม
วันนี้จะพาไปต้อคอนตา
ใครใคร
จะพาแม่
เออดี
จะต้อล่ะ
แล้ว
ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอจ้าวันเนี้ยเธอ ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆเลยเนาะ พอตก นี่นะ ถ้าคนที่แบบไม่เคยทำแบบ มือใหม่ๆใช่ไหม เหมือนเราเมื่อก่อนอะไม่เคย หูพอง หูแม่งพอง
อย่าออกไปนะ บอบบี้
มันจะโดนหูเว้ยแบบว่าคนที่แบบไม่เคยทำอะ
ออกไปนะมืดแล้วนะ นี่เลย
ไม่รู้จะม้วนหน้าหรือม้วนหลังเว้ย
นะ
แล้วแบบ
มานี่เลยมืดแล้วออกมานี่เลยลูก
อันนี้เราวันนี้เราม้วนออก โดนหู หูนี่คือพองอะ ไม่หูก็มืออะ
ไม่มี
ยัง มานี่นะ นี่มาดูเอาก็จะขนมไม่ยากกิน
ขนมมาป้าเอามาให้น้องเทมตั้งเยอะนะไอ้เปรี้ยวๆก็มีนะน้องเทม
เอามาให้ย่าดูหน่อย
เอาให้อิ๋วเอาไป
แม่อิ๋วเอามาให้ตั้งเยอะนู่น ในนู้นก็มีนู่น
เอามา ให้ย่าดูหน่อยดิเอาให้ย่าดูหน่อยสิ
ซื้อขนมมาให้หลาน
เอาให้อิ๋ว
ไม่
อะไรแม่อิ๋วไม่กินแล้ว
นี่เอาเห็นไหมเห็นไหมของย่าตกมาแล้วมานี่เร็วของย่าขึ้นมาสิ เอาของย่าให้หน่อยเร็ว
อะไรลูก
เอาของย่ามาให้หน่อยเอาของย่ามาหน่อยเร็ว ของย่าตกแล้วโอ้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 เอายกมาทั้งถุงเลย เอามานี่ยกมาเอามานี่ทั้งถุงเลยอย่ายกของย่า ดูโอ้ฉันมีขนมอันนี้ของน้องกินเลย
ไอ้กุ้งขนมตกกุ้งแล้ว ไม่ใช่
อันนี้ของฉัน
โอ๊ย อะไรวะ ข้างหน้านี่ทำยากนิดนึง ทำใหม่ ทำยากก็ทำใหม่
อะไรเนี่ย
เม็ด
ไม่ใช่ ใครเอาเม็ด
สวัสดีค่ะ
เอาเม็ดมาล่ะ
ที่แวะเข้ามาชมการลอนผมนะคะ ลอนแบบง่ายๆนะคะ แบบรีบๆออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานวันเกิด ไม่ได้ชวนไปนะคุณนาย เพราะว่าล้านหนุนซน เดี๋ยวเราไปคอยไปจะ
ไม่ได้ร้อน
มันดีมันสบายใจกว่านะ เมาท์มอย เมาท์มอย
อร่อยเปรี้ยวดีอร่อย
เอา เออช่างมันเถอะ เฮ้ยไม่ได้ เราลอนออก มันก็ต้องนะ ไม่ได้ทำนาน มันก็แบบจะสับสนเรื่องการจับหล่นนิดหน่อย อ้าวเชียดร้อน บ๊ายบาย โอเค เสร็จเรียบร้อย เวลาเสร็จแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ฉีดสเปรย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดข้างนอกนะคะ บาย